Jägermeister สี่ร้อยบาท Red Label กลมละสองร้อยบาท สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ตลาดริมเมยนะครับ เป็นตลาด ค้าขายริมฝั่งระหว่างพม่ากับเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ริมรั้วลวดหนามของเมืองแม่สอดเนี่ยมีอะไรขายบ้างนะ มีกระเทียมพริกไทย เครื่องเทศ จริงๆเขาบอกว่ามันเป็นสินค้าปลอดภาษีจากฝั่งนู้นนะฮะ ใครจะมาซื้อของฝากส่วนมากเขาก็จะ มาซื้อกันที่นี่นะครับ Red Label ขวดเท่าไหร่ครับ สองร้อย Red Label กลมละสองร้อยบาท คุณพระคุณเจ้า เรามาดูเรามาดูว่านี้กี่บาท อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้แปดสิบบาท
แปดสิบบาท Grandmaster แปดสิบก็เหลวได้แล้วนะครับ กินได้จริงวะเบียร์เบียร์สิงห์นี่เท่าไหร่ครับ ถาดเท่าไหร่ครับ สามร้อยแปดสิบก็หาเอาไวน์นี้เท่าไหร่ครับ
ไหวนี่สี่
สี่ร้อยอ่า นี่จะแนะนำนะครับ อันนี้เป็นเบียร์พม่าที่อร่อยมาก กระป๋องเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเขามี Jägermeister ด้วยนะครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้สี่เลย
สี่ร้อย Jägermeister สี่ร้อยบาท เท่าไหร่ครับเนี่ย เท่าไหร่ครับ
อันนี้เป็นเลยค่ะ
แปดร้อยบาท ก็ใครผ่านมาริมเมยนะครับ ผมแนะนำตัวนี้ เบียร์พม่าอร่อยครับ ดื่มง่าย ขอถามราคาหน่อยนะครับ อ่า บาเลนไทน์เท่าไหร่ครับ บาเลนไทน์
ไทยนี่สามร้อยห้าสิบ
ถูกมาก ซื้อได้คนละสองลิตรนะ ถามเขาเมื่อกี้สองลิตร ถ้าเป็นถ้าเป็นเหล้านะครับ แต่ถ้าเป็นเบียร์ก็ได้คนละถาด เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวชี้ให้ดูว่าเนี่ย คือเราห่าง อันนี้คือรั้วลวดหนามใช่ไหมเนี่ยคือฝั่งไทยนะ ฝั่งนู้นนะคือพม่าเราห่างแค่ประมาณแบบ คลองยาวประมาณสิบห้าเมตรอ่ะนั่นคือพม่าแล้วนะครับ